สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้พามาดู ทักษะของคนขับและ ตัวความสามารถตัวรถ iCar 3นะครับผม หรือในบ้านเราขายในนาม JAECOO J6 นะครับผม ตัวนี้เป็น 4 wheel 279 แรงม้านะครับผม แรงบิดอยู่ที่ 385 อัตราเร่ง 0 ถึง 100 อยู่ที่ 6.5 นะครับผม ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 150 นะครับผม ความสูงของฐานล้อจากพื้นนะครับผม ตัวนี้อยู่ที่
แม่งกูขายดิสเพย์ไป2,000เลย
195 มิลลิเมตรนะครับผม
ลูกค้าไม่ส่ง
ตัวนี้เป็นการทดสอบใน ประเทศจีนนะครับ พาทุกท่านมาชมนะครับผม
不是山海 T2，不是的，不要紧张啊，
ทักษะการขับและการควบคุมรถ
可以，上就行了。
บ้านเรายังไม่มีสีเหลืองนะครับ
แม่งเสียดาย
奇瑞啊， ICAR03，不是，那你说的那个是捷途，这是奇瑞，
เดี๋ยวให้คนขับประเมิน เส้นทางก่อนนะครับผม
两个品牌，
ก่อนที่จะออกตัว
属于奇瑞名下。
เริ่มแล้วครับผม
好，路线对的啊，路线对的，好，可以啊。
เส้นทางอาจจะ
好，
ออฟโรดมากนะครับผม
给电，给电，给电，给电呐，大哥，给电呐！
ครับการทรงตัวนะครับผม
速度。
การปีนป่ายนะครับผม ระบบขับเคลื่อน ช่วงล่างมอเตอร์2ตัวนะครับตัวนี้
路线是对的。
แบตเตอรี่เป็น
到，方向盘回正到。
LFP นะครับผม
哎呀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 ！
มีความปลอดภัยสูงและก็อายุการใช้งานนาน
哦，这不用折腾了，不用折腾，不用折腾了。好，好。
ยางตัวนี้เป็นยางเดิมๆนะครับที่เอามา ทดลอง
要摇车了。
อยู่ที่ 225/55 R19 นะครับตัวนี้
差那么一丢丢啊！
เป็นขับเคลื่อน4ล้อ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 69.7 กิโลวัตต์อาวนะครับผม
方向盘回正，方向盘回正，回正，方向盘回正再打。
ชาร์จ 1ครั้งวิ่งได้ 418 กิโลเมตรนะครับผม NEDC นะครับผม หรือถ้าเป็น WLTP จะอยู่ที่ 364 กิโลเมตรนะครับผม
不用折腾了，不用折腾了，摇车
ชาร์จ DC
就行了。
ตัวนี้
来，给他推一下吧。
จะใช้เวลาอยู่ที่ 28 นาทีนะครับผม
摇车了，
30-80% นะครับ
就行了，摇啊，你开始摇嘛。倒不动，倒不动，倒不了的，你们要摇。
อันนี้รถติดลมนะครับผม
对，
ต้องใช้
左右摇嘛，左右摇。挂倒档，一边倒一边摇嘛。
คนช่วย เนื่องจากร่อง ช่องว่างมันค่อนข้างจะ ลึกนะครับผมตัวนี้ ด้วยความสามารถของคนขับแล้วก็
好，出来了，
คนช่วยนี่เหมือนกัน
再摇，
ความลึกของตัวรถ
哇，出来了。
นะครับผมตัวนี้สูง จากพื้นถึง จากล่างถึงพื้นนะครับผมอยู่ที่ 195 มิลลิเมตรนะครับผม หรือประมาณ 20 เซน
还要再摇一下。
โอเคครับผมเรียบร้อยครับ
好，OK。
ขยับได้ครับ
慢点啊，慢一点的啊，倒的话慢一点的。
คนขับฝีมือมากครับ ดูจากการขับเคลื่อนนะครับผมแค่ขยับนิดเดียวนะครับ เลี้ยงระบบไว้แค่นั้นเองครับ
对呀，他刚才上来没关ESP，
ไม่ต้อง เพิ่มอะไรเยอะแยะ
你刚才 ESP 都没关到，
โดยระบบ ตัวรถเองเขาจะคำนวณ
没有。
ความชันและความเอียงของ พื้นนะครับในการควบคุม
慢点倒啊！你在这个地方慢点倒就行了，慢一点点倒，对，慢一点点倒，它只会有一点点擦。说，对，慢点倒，往上开你走不了的。第二把啊，第二把机会啊，自己开好啊。
คือขยับไกลเลยนะครับผมจากข้างบนลงมาข้างล่าง เดี๋ยวประเมินเส้นทางใหม่ครับ โอเค
对，就这样，路线对的。哎呦，哎呀，搞，哎，搞太过了都。他后轮没骑上来，后轮。
โอ้โห
慢点往后倒。没有。
มาลุ้นกันครับว่า
不是不是不是，慢点，大哥。
จะขึ้นได้ไหม
大哥，你把那个 ESP 给我打开，现在不要关了，把 ESP 打开，恢复到正常情况下，它可以其他的轮，它可以介入一下。
โดยสภาพถนนที่ ถือว่าทุรกันดารมาก แล้วก็หลุมขนาดใหญ่
然后你现在往后倒，往右边打点方向倒，对，倒。
ต้องบอกก่อนนะครับว่านี้ยางเดิมๆนะครับ225 55 R19
不要往前走，不要往前走，往前走没用的。你现在只有倒了。
他们上面人在直播，主要是在直播。
ตัวนี้มุมประชิดอยู่ที่ 28 องศา มุมจ่ายอยู่ที่ 32 องศานะครับผม
好，再打方向，往左边打方向，左边，往左边打方向倒，往左边，往你的主驾驶打方向倒，往主驾，
โอเค เรียบร้อยครับผม
对，好，再往前走，
ยังไงขอบคุณมากครับผมที่ติดตามการ ทดสอบรถ
好，再倒一下，
JAECOO i3 นะครับผมตัวนี้
左边打方向倒一下。
ก็ฝากติดตามคลิปต่างๆ ในช่องด้วยนะครับผม
好，
วันนี้สวัสดีครับ
再往后面倒一下吧。哎呦，这太猛了！只有一次机会的啊，上去只有一次机会。